นโยบาย Tariff รอบใหม่กับความโกลาหลของการค้าโลก ใครได้ ใครเสีย หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้กลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง ความชัดเจนต่อนโยบายการค้า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เริ่มมีมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบาย America First ที่สหรัฐจะนำผลประโยชน์ของสหรัฐเป็นที่ตั้ง นายบุรินทร์ อดุลวัฒนะ กรรมการผู้จัดการและ Chief Economist บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทย จำกัด มองว่า
แนวทางนโยบายการค้าโลก ซึ่งต่อไปเราคิดว่ามันจะมีความไม่แน่นอน มีความผันผวนในด้านนโยบายเยอะขึ้นมาก แต่สิ่งที่เราคิดว่าเราพยายามอ่านใจและพยายามเดาทางนโยบายทรัมป์ 2.0 สงครามการค้าจะเริ่มขยายวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรของสหรัฐ หรือจะเป็นศัตรู ใครที่สหรัฐมองว่ามีการได้ดุลการค้านานๆก็มีความเสี่ยง หรือการค้าที่เราเรียกว่า free trade หรือการค้าแบบเสรีเนี่ยมันไม่ยุติธรรมอย่างเช่นสหรัฐอาจจะมองว่าบางสินค้าเนี่ยภาษีของที่เขาเก็บภาษีนำเข้าเนี่ยถูกกว่าที่เขาโดนการกีดกันภาษีกับประเทศอื่น เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราคงต้องเห็นอะไรที่มันมีความยุติธรรมในมุมมองของสหรัฐทรัมป์พูดถึงเสมอนะครับก็คือเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ย้ายไปอยู่แคนาดา แล้วก็ย้ายไปอยู่เม็กซิโก ผลิตของเพื่อมาขายคนสหรัฐ คนที่เสียเปรียบก็คือคนสหรัฐที่ตกงานไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นจุดมุ่งหมายของนโยบายสหรัฐว่าต้องการให้เกิดการจ้างงานทำให้เศรษฐกิจอเมริกาดีนะแล้วก็ต้องการให้อเมริกาไม่ขาดดุลการค้านะครับแล้วก็อะไรที่เป็นสินค้าที่เพิ่มความมั่นคงให้กับสหรัฐนะอย่างเช่น เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์สหรัฐก็อยากให้กลับไปผลิต เพราะนั้นเราก็จะเห็นนโยบายต่างๆ มันเป็นการเสริมความมั่นคงนะหรือการพูดถึงคลองปานามานะหรือกรีนแลนด์ก็คือเป็นการเปิดเดินทางได้สะดวกสินค้าสหรัฐ flow ไปได้ทั่วโลกนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เรามองว่านโยบายมันล้อไปด้วยกันนะครับ
ศูนย์วิจัยกสิกรไทย มองว่าประเทศไทยน่าจะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จากการที่ประเทศไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐเป็นอันดับที่ 10 ของโลก ดังนั้นกลยุทธ์ของไทยในการรับมือ คงต้องเปิดตลาดให้กับธุรกิจสหรัฐมากขึ้น หรือเพิ่มการนำเข้าสินค้าของสหรัฐ เพื่อลดการได้ดุลการค้ากับสหรัฐ นอกจากนี้หากผลกระทบจากสงครามการค้าขยายวงกว้าง เฟดอาจจะไม่สามารถลดดอกเบี้ยเพิ่มจากที่คาดว่าจะลดลง 2 ครั้งในปีนี้ นโยบายทรัมป์ 2.0 จะเน้นการสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและการทหารให้กับสหรัฐเป็นหลัก เราจึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ที่สหรัฐจะใช้ความยิ่งใหญ่ทางเศรษฐกิจของตนเองเป็นเครื่องมือต่อรองให้สหรัฐได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์อย่างมากที่สุด NC Housing ชู Green and Well Living 2025 ดันพอร์ตแนวราบเปิดใหม่ 5 โครงการมูลค่า 3,000 ล้านบาท วางเป้ายอดขายพุ่ง 4,000 ล้านบาท บริษัท NC Housing จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งแนวราบ แนวสูง ภายใต้แนวคิด Home Expert Living Care ได้รับ ISO รายแรกของไทย เติบโตสู่ปีที่ 31 มุ่ง Green and Well Living ผนวกไลฟ์สไตล์ศูนย์กลางพื้นที่ความสุขด้วยคอนเซปต์ไกอา นำความสมดุลธรรมชาติสู่นวัตกรรมการอยู่อาศัย ดันยอดขายโต 4,000 ล้านบาท ครอบคลุมทุกเซกเมนต์ นายสมนึก ตัณฑเทอดธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น.ซี เฮ้าส์ซิ่ง จำกัด มหาชน กล่าวว่า
ปี
เบื่อ
2567 เป็นปีที่
เหมือนมันไม่โฟกัสอะ
ต้องมีการปรับฐานนะครับ เศรษฐกิจก็มีการปรับตัวหลายๆส่วน อาจจะเป็นช่วงที่ bottom out แล้วนะครับสำหรับ NC เนี่ยจริงๆต้นปี 67 ก็ bottom out นะครับหลายอย่างก็ค่อยๆดีขึ้น คือเราก็หวังว่าข้ามมาปี 68 เนี่ยฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป เราก็ยังมองในเชิง conservative อยู่ ก็จะเปิดอีก 5 โครงการ มูลค่าราวๆ 3,000 ล้านนะครับ ปีนี้เราตั้งเป้า booking ไว้ที่ประมาณ 4,000 ล้าน เรามีกลยุทธ์ ที่จะดันในเรื่องของ Green Strategy กับเรื่องของ Well Living Strategy ซึ่งจะเจาะไปที่ทั้ง ฐานลูกค้าเดิมด้วย แล้วก็กลุ่มลูกค้าใหม่นะครับสินค้าที่เราจะใส่เข้าไปเรื่องของ Green ในเรื่องของ Well Living เนี่ย มันจะถูก implant เข้าไปในคอนเซ็ปต์โครงการ แล้วก็มีตัวโปรเจกต์ คอนเซ็ปต์ซีรีส์เรื่องของไกอาที่เป็นเรื่องของนำ Space ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเข้ามาในบ้าน แล้วก็ในบ้านออกไปนอกบ้านด้วยเหมือนกัน
นายสมนึกกล่าวเสริม มีความมั่นใจในการทำยอดขายปี 2568 ให้ได้ถึง 4,000 ล้านบาท รับรู้รายได้ 2,000 ล้านบาท พร้อมเสริมทัพด้านพันธกิจ ESG ยังคงเดินหน้าเพิ่มชูศักยภาพในการทำการตลาดที่ตรงใจผู้ซื้อบ้าน เข้าถึงกลุ่มลูกค้าฐานใหม่และรักษาฐานเก่าลูกค้า สร้างประสบการณ์ในด้านที่อยู่อาศัยให้กลุ่มครอบครัวรุ่นใหม่ และต่อยอดการทำการตลาดการขายฐานใหญ่ลูกบ้านเดิม รวมถึงมั่นใจว่าจะสามารถก้าวผ่านความท้าทายจากภาวะเศรษฐกิจในปี 2568 มั่นใจสามารถบริหารการขายทั้ง 19 โครงการ มูลค่า 15,500 ล้านบาท ได้อย่างตอบโจทย์ความต้องการของผู้ซื้อบ้านแบรนด์ สู่การพัฒนาเติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน EXIM Bank นำผู้ประกอบการไทยฝ่ามรสุมทรัมป์ 2.0 พัฒนาระบบนิเวศ Green Export Supply Chain พร้อมเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน สร้างนักรบเศรษฐกิจสีเขียวในตลาดการค้าโลก ดร.รักษ์ วรกิจโภคาทร กรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า สถานการณ์เศรษฐกิจโลกปัจจุบันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ภายหลังการเข้ารับตำแหน่งของนายโดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐ หรือที่เรียกว่ายุคทรัมป์ 2.0 ทั้งในมิติการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมระหว่างประเทศ ตลอดจนผลกระทบต่อการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลก อย่างไรก็ตาม เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มจะยังไปต่อได้ ปัจจัยเกื้อหนุนประกอบด้วย การท่องเที่ยว การใช้จ่ายของภาครัฐ การบริโภค การลงทุน และการส่งออกที่ขยายตัวต่อเนื่อง ขณะที่ปัจจัยเสี่ยงได้แก่ สงครามการค้ารอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับประเทศคู่ค้าตามนโยบายทรัมป์ 2.0 หนี้ครัวเรือนยังสูงถึง 89% และภาคการผลิตยังฟื้นตัวไม่ทันในปีที่ผ่านมา กรรมการผู้จัดการ EXIM BANK กล่าวว่า
ภาคส่งออกไทยปี 68 น่าจะเห็นตัวเลข 3% จากอานิสงส์จากการซื้อตุนหลังจากที่ Trade War 2.0 จะกำลังคืบคลานเข้ามา อานิสงส์จากปลายปีที่แล้วมันก็ยัง carry on momentum เนี่ยมาจนถึงประมาณ Q1 ของปีนี้ ในการปล่อยสินเชื่อของแบงก์เนี่ยจะค่อนข้างไม่หวือหวามา 2-3 ปีแล้วนะ มันกระโดดขึ้นมาหลังจากโควิด แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะนิ่ง ๆ บางปีก็บวก 1% บางปีก็อาจจะติดลบประมาณ 0.6 ถึง 0.8% ในปีนี้ตัวเลขก็น่าจะเป็นตัวเลขใกล้เคียงกัน วันนี้เนี่ยทุกๆ สถาบันการเงินเนี่ยจะเห็นว่ามันยังมี room ในเรื่องของการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์สีเขียว ความต้องการผลิตภัณฑ์สีเขียวในประเทศไทยเนี่ยมันยังมี gap อยู่มากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นการที่เราใส่เข้าไปได้แค่ประมาณ 4 แสนล้านเนี่ยกับความต้องการเกือบ 7 ล้านล้านเนี่ยมันก็เลยเป็นบทสรุปที่ว่าทุกๆ สถาบันการเงินกับลูกค้านะครับผู้ประกอบการไทยที่วันนี้เติมเงินสีเขียวด้วย pressure ของโลกทั้งโลกที่บอกว่าสินค้าและบริการของคุณต้องเป็นสินค้าที่มีสีเขียวเนี่ยคิดว่าในปีนี้ตัวสินเชื่อที่น่าจะเติบโตมากที่สุดเป็นระดับต้นๆน่าจะเป็นสินเชื่อสีเขียวครับ
EXIM Bank ยังคงเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมด้านธุรกิจและบริการที่จะนำไปสู่โมเดลทางธุรกิจใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ทั้งทางการเงินและไม่ใช่การเงิน สอดคล้องกับทิศทางการค้าและการลงทุนในโลกปัจจุบัน ภายใต้นโยบายทรัมป์ 2.0 ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ขณะเดียวกันยังเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆทางการค้าและการลงทุนของผู้ประกอบการไทยที่ปรับตัวได้ทัน และมีการวางแผนบริหารจัดการความเสี่ยงทางธุรกิจระหว่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ดร.รักกล่าว ทีทีบี เปิดตัวบัตรเดบิต บัตรเครดิต ทีทีบี ดิสนีย์ ครั้งแรกในไทย กับ 22 ลายคาแรคเตอร์เอาใจแฟนดิสนีย์ พร้อมสิทธิประโยชน์ที่จะเปลี่ยนชีวิตทุกวันให้อัศจรรย์ได้จริง ทีเอ็มบี ธนชาต หรือ ทีทีบี แบงก์แรกและแบงก์เดียวในไทย จับมือดิสนีย์ พันธมิตรระดับโลก เปิดตัวบัตรเดบิตและบัตรเครดิต ทีทีบี ดิสนีย์ ภายใต้แคมเปญ ชีวิตทุกวันอัศจรรย์ได้จริง โดดเด่นด้วยลายหน้าบัตรหลากหลายดีไซน์กับคาแรคเตอร์อันเป็นที่รัก จากดิสนีย์ พิกซ่า มาเวล และ สตาร์วอร์ มาพร้อมสิทธิประโยชน์ที่จะเปลี่ยนให้คนไทยเข้าถึงประสบการณ์ความสนุก ความอัศจรรย์ที่คุ้มค่า พร้อมกับการมีชีวิตทางการเงินที่ดีได้ง่ายขึ้น นายฐากร ปิยพันธ์ ผู้จัดการใหญ่ ทีเอ็มบี ธนชาต เปิดเผยว่า
วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับกับการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับกับความร่วมมือระหว่างดิสนีย์กับทาง TTB นะครับในการออกบัตรเดบิตและเครดิตดิสนีย์นะครับซึ่งก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้ TTB ของเราเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับและสามารถที่จะทำให้ TTB ขยายฐานทั้งบัตรเดบิตและก็บัตรเครดิตซึ่งสามารถทำให้เราเป็นผู้นำหวังว่าจะเป็นเบอร์ 4 ในตลาดบัตรเครดิตให้ได้ภายในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็หวังว่าจะขยายฐานบัตรเดบิตของเราให้ได้อีกสักประมาณ 2 ล้านใบใน 3 ปีข้างหน้าเพื่อให้เรามีฐานลูกค้าเติบโตขึ้นอย่าง อย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับ เฟสแรกในการ launch บัตรดิสนีย์ TTB เนี่ยบัตรเดบิตจะมีทั้งหมด 12 หน้าบัตรนะครับ จะมี Special Edition สำหรับกัปตันอเมริกา ซึ่งพร้อมกับหนังที่เปิดตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าส่วนบัตรเครดิตเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 หน้าบัตรด้วยกันเองนะครับดังนั้นสิทธิประโยชน์ก็มากมายนะครับ เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นบัตรเดบิตและบัตรเครดิตที่ให้สิทธิประโยชน์สูงที่สุดและดีที่สุดสำหรับแฟนชาวดิสนีย์ครับ
ทีทีบี ยังมีกิจกรรมและแคมเปญระดับพรีเมียมที่จะจัดขึ้นแบบ Exclusive สำหรับลูกค้าบัตรเดบิตและบัตรเครดิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆ อีกมากมายของบัตรเดบิตและบัตรเครดิต ทีทีบี ดิสนีย์ เพียงสมัครง่ายๆได้ด้วยตนเองทางแอป TTB Touch เว็บไซต์ TTB หรือที่ TTB ทุกสาขา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ttbbank.com สมาคมประกันชีวิตไทย เผยเบี้ยประกันภัยรับรวมปี 67 เติบโต 3.23% คาดการณ์ปี 68 เติบโต 2-3% นางนุสรา อัสสกุลบัญญัติปิยพจน์ นายกสมาคมประกันชีวิตไทย เผยภาพรวมธุรกิจประกันชีวิตของปี 2567 ระหว่างมกราคมถึงธันวาคม มีเบี้ยประกันภัยรับรวมอยู่ที่ 653,923 ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.23 เมื่อเทียบกับปี 2566 จำแนกเป็นเบี้ยประกันภัยรับรายใหม่ 184,331 ล้านบาท อัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.28 และเบี้ยประกันภัยรับปีต่อไป 469,592 ล้านบาท มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.21 คิดเป็นอัตราความคงอยู่ของกรมธรรม์ร้อยละ 83 นายกสมาคมประกันชีวิตไทยกล่าวเพิ่มเติมว่า
ในวันนี้สมาคมประกันชีวิตไทยก็ได้มีโอกาสที่จะแถลงข่าวถึงผลงานของภาคธุรกิจประกันชีวิตในปีที่ผ่านมานะคะ โดยรวมธุรกิจประกันชีวิตมีเบี้ยรับที่เติบโตในปี 2567 เติบโตถึง 3.23% เทียบกับปีก่อนหน้านั้น แล้วก็มีเบี้ยรับรวม 153,000 กว่าล้านนะคะ การเติบโตนี้มาจากทั้งเบี้ยใหม่นะคะ แล้วก็มาจากทั้งเบี้ยปีต่อที่เติบโตได้ค่อนข้างดี โดยมีเบี้ยใหม่ที่เติบโตอยู่ 3.2% แล้วก็เบี้ยปีต่อก็ 3.2% เช่นกันนะคะ ภาพรวมแล้ว penetration ของธุรกิจประกันชีวิตโดยดูจากเบี้ยโดยรวมหารด้วย GDP เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 3.5% ของ GDP ก็ถือว่าเป็นระดับที่เรายังคง ความมั่นคงในภาคธุรกิจได้